ผมเห็นใครสวยๆแล้วผมตาบอดสีโลด เออ สีอะไรก็ช่างครับก็สรุปว่าสีสวยก็แล้วกัน เออก็ใส่สีสวยนะครับ สืบสานตำนานบุญบั้งไฟเมืองเวียงคุกนะครับ สืบสานตำนานบุญบั้งไฟเมืองเวียงคุกสวยงามจริงๆครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ก็คืออีกคุ้มหนึ่งที่นำผลงานมานำเสนอนะครับก็สวยงามอีกคุ้ม คุ้มนี้สามารถยิ้มได้นะครับหน้าตาสดใสเดินทางข้ามขัวมาก็เยอะนะครับ มีอยู่บอกครับพี่น้องข้ามขัวมาจาก ได้พี่น้อง เอ่อคงมีเยอะนะครับ ขอขอขอมือหน่อยครับขอยกมือหน่อยพี่น้องข้ามขัวมา โอ้มาเยอะนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ ไมตรีจิตมิตรภาพแม่น้ำโขงไม่สามารถกีดกั้นได้นะครับ สวยงามนี้คือ สีมงคลครับ นี่คือคุ้ม สีมงคล สีมงคลธรรมารามด้วยครับ อ่ะมานี่ ก็ เอาแหละ อีสานม่วนซื่นโฮแซล สำหรับผู้เชิญป้ายนะครับนั่นก็คือนางสาวศิลปภาคำพาจันทร์หรือน้องแพทนะครับ ปัจจุบันนี้ก็กำเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย วันนี้ได้รับเกียรติมาเจิมป้าย นะครับ โอ้ยคมนี้แม่เห่าดีเนาะเป็นแต่สะอ่อนเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ โอ้น่ะ สวยงามอีกคุ้มหนึ่งครับ นี่ก็คือสีมงคลนะครับสีมงคล วันนี้มาในเสื้อสีครีมโจงกระเบนสี น้ำตาลนะครับ ส่วนสาวๆนั้นก็ผ้าสิ้นสีกรมท่านะครับ เออ โอ้ยอยากเอาไปดำหน้าซอยเด้คือห่าวดีแต่เนาะ นี่คือศรีมงคลครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งดังๆครับ เออ การแสดงดนตรีสดนะครับของคุ้มศรีมงคลครับ ตามด้วย รถ นางไหครับแม่สวยงามครับสวยงามนางไห อรชรอ้อนแอนนะครับสวยงามตามด้วย กระบวนชาตินะครับประดับด้วย จับผ้าที่สวยงามครับชาติอันนี้นักเรียนก็คงจะกำลังเคารพธงชาตินะครับกำลังจะเอาธงลงแล้วครับกำลังจะหกสิบแปดนาฬิกาแล้ว <laughs> กำลังจะเอาธงลง นะครับ ศาสนาครับก็ประดับด้วยผ้าที่สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของศาสนา และก็ตามด้วยขบวนต่อไปครับ สำหรับขบวนศาสนานี้ก็เป็นการเป็นศิลปะท้องถิ่นมีการแทงหยวกนะครับ ศิลปะการแทงหยวกที่ลวดลายสวยงามอีกขบวนหนึ่งครับ ตามด้วยขบวนพระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์ และก็องค์ก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ ประดับด้วย ผ้านะครับสีม่วงที่มีความประณีตละเอียดอ่อนและก็สวยงามนะครับนี่คือกระบวนสมเด็จพระกนิษฐาธิราช นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับพี่น้องชาวโค้งศรีมงคลธรรมาราม นะท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะบรรยายทำไมไม่มีรายละเอียดอะไรเนื่องจากว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้โอ้คุณพี่หลอมนะประจำคุ้มจำได้แผนครับ พญาแถน กำลังฟ้าฝนกำลังจะมาพอดีครับพญาแถนมาก่อน
ค่ะแล้วก็ตามด้วยพญาพันภาคนะคะซึ่งอยู่ใน สิ่งที่จะนำเสนอของ ประวัติบั้งไฟนะคะ ประวัติของบั้งไฟนะคะท้าวพังคีนาคราชนะคะซึ่งแต่ละ คุ้มก็จะมี มีกี่วัดนะคะ มาแล้วนะคะ
ตามด้วยผาแดงนางไอ
ผาแดงนางไอนางไอคำสวยมากสวยหล่อ
เออ ผาแดงหรือแก้มแดงเลยเนาะผาแดงหรือส้ม เออ โอ้ได้นางไก่นางไองามผาแดงแก้มแดงเลย เชื่อมโยงนะครับของชาวคุ้ม ศรีมงคล ตามด้วยปีทองครับปีกระต่าย นะปีกระต่ายที่สวยงามครับ เออแม่พญากับงาม
หล่อที่รอยยิ้ม
อ่าสวยงามครับ ตามด้วยส่งเสริมสังคม ส่งเสริมอาชีพอีสานครับ อ่าผู้เจอก็เป็นอาชีพท้องถิ่น
เกียรติแต่
อาชีพหนึ่งครับ
ไว้กันโศกสารพันมันจันไทยโศกสารพันมันจันไทยเข้าใจสู่ทิ้งอยู่บนฟ้ากลับมาถึงนครงามสังวานไปสถานไกลบ้านมาไปสถานไกลบ้านมาไปกันตาไปเด้อ
อยู่ในมุ้งกันยุง นะครับ หมดยกที่ห้าละครั้งหมดยกที่ห้าพอดีปรากฏว่าเสมอกันครับโอ้ สุดยอดครับ บั้งไฟโบราณโอ้คุ้มนี้มีนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ในอดีตและมีการพัฒนาการนะครับมีการพัฒนาการจนมาถึงปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ นะครับ
เราใช้เกวียนนะคะแต่ก่อนไม่มีรถ
ขบวนเสริงบั้งไฟครับขบวนเสริงบั้งไฟ โอ้ยมวนหลายแม่เอ้ย เดี๋ยวก่อนคนมนออกประมาณก่อน อ้าวหาวหาว เออมาพร้อมกับฟ้าฝนครับเป็นใจเหลือเกิน นาลายอนพญาแถนมันขอ ฟ้าฝนก็เลยมาอย่างเป็นใจ นะครับ เออเออสุดยอดสุดยอดครับ สีมงคล โอ้ยสีมงคลมวนเด้ สุดยอดเลยครับศรีมงคล โอ้ยขบวนเสื้อมิตรบูเป็นตาสะอ่อนเนาะ สวยงามครับสวยงามสวยงาม
ตามด้วย สวยงามมากนะคะ ของคุ้มวัดศรีมงคลธรรมารามนะคะ ขณะนี้มีท่านที่เก็บกุญแจ รถนะคะ ได้นะคะของใครหลุดทำหล่นหายสำรวจดูกระเป๋าตัวเอง